ครับคุณพ่อครับอ่าครับมื้อนี้ เอฟ ซี ขอคอมเมนต์กันมาหลายได้พ่อว่าให้มาตามแนวทางของพ่อนะครับมื้อนี้ก็นัดหมายครับ คุณพ่อก็ติดงานทางอำเภอสองสามมื้อมานี่แม่นบ่พ่อ
เออบ่ได้อยู่ได้เศร้าเที่ย
ครับ คุณพ่อก็
อะไรอยู่ได้เศร้า
อ่า
ไปตลอด
ไปตลอด
คนของประชาชนนะครับบ่ค่อยได้อยู่นะครับอ่าคุณพ่อ
มื้อมื้อนี้สิพาตามเลขถูกได้บัดพอได้จุดไปค่ะงวดนี้ แตกสามตัว
จุด จุดแล้วเดี๋ยวจะมาให้
เอ่อเดี๋ยวพ่อเพิ่นจะเอามาให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวมาฟังจากปากพ่อว่าพ่อถือหลายปานใดนะคะ เอฟ ซี
ครับ คือหลังจากเข้ามาถ่ายทำคลิปไป พ่อได้ขอจากถูกเนาะ
งวดนี้ดิ
งวดใหม่บ่
งวดใหม่
งวดเก่าได้พ่อเอาทิมแล้วบ่
งวดงวดเก่าอะทีมนี้งวดใหม่งวดนี้
โอ้งวดใหม่งวดใหม่เอาเอาโซ่ยกขึ้นไหมทุกพ่อ
โอ้ เอามาไกลๆเลยพ่ออ้าวงวดใหม่
เอาคืองามแถวบ้านนี้หกหกแปดหนึ่งงวดนี้นะคะงวดประจำวันที่สิบหก
อ่าครับ เอฟ ซีครับ อ่า
กุมภาพันธ์ด้วยค่ะเด้อหกแปดหนึ่งนะคะ
หกแปดหนึ่งนะครับ
อ่าหกแปดหนึ่ง
อ่าครับชัดเจนนะครับ นี่เลขถูกนะครับหกแปดหนึ่งเด้อครับ เอฟซี
เอามาเบิ่งนำกันว่าสิตรงเลขสูตรบ่นะคะ
ครับ
เก่า
แล้วพอจุดแล้วงวดนี้อ่าบางคนสิถามหางวดที่แล้วมีแต่พ่อเพิ่นโพสต์ลงในเฟซเด้อค่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นเปิดให้เบิ่งว่าเพิ่นลงเฟซอยู่นะคะสี่หนึ่งหนึ่งนะคะแม่ยายเพิ่นลงเฟซอยู่นะคะ เนาะเพิ่นได้ลอตเตอรี่แท่งเลขหน้าบ่พ่อ
เด็กหลังเด็กหลัง
เลขหลังบ่
เด็กหลัง
โอ
อ๋อ
้ คืองามแต่ว่างวดนี้แหมหกแปดหนึ่ง
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องลืมลอตเตอรี่แหม
อืม เออ
อ่านี่ครับ
ลอตเตอรี่ก็ถือคือกันสาม
ค่ะ เพิ่นถือหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วค่ะเนาะนี่
ตัว
เอาสี่สี่หนึ่งหนึ่งเนี่ย
สามตัวท้ายสี่เทื่อจ้ะ
โอ้โหสี่หนึ่ง
เพราะว่าตัวมันตัว
โอ้ยลูกสองใบ
เลขสามตัวก็ถือเห็นบ่ค่ะเอฟ
สามใบลูกสองใบไว้ลบสองใบอย่าลบ
ซี นี่ค่ะสี่หนึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ลอตเตอรี่ก็ถือนะคะเนาะนี่เพิ่นลงเฟซไว้ <laughs> ลงเฟซหลังหวยออกลงอีกนะคะ
ถึงสามใบ
ครับ
สี่หนึ่งหนึ่งนะคะ ได้สามตัวเลขทูบนะคะ เนาะเอานี่ค่ะ ได้หลายปานใดก็พอคือว่าหมานคักแท้พ่อ
สองร้อย
โอ
ตัวเลขนี่สองร้อย้
แสนเนาะ
อืม
เตะเป็น
นี่ก็ได้
หลายหลายตอนเพี้ยนลงซ้ำนี่
ถือข้อสามตัว
ฮะนี่เสียงเรา
ละหอมหอมปากหอมคอ
ครับ
<laughs>
เอาครับมาติดตามกัน
ติดตามต่อวันงวดสิบหก้
นะครับ โอ นี่งวดวันที่สิบหกนะครับ คุณพ่อได้จุดแล้วนี่ครับ เอฟ ซี
ได้ฮอตรางวัลเลข
ครับ
ท้ายลอตเตอรี่นะคะ
คุณพ่อจุดแล้วเด้อครับ นี่เป็นกระถางข้าวสาร
กระทะข้าวสารหน่อย
หกแปดหนึ่งครับ
อ่าหกแปดหนึ่ง
โอ้สัตว์เจียนงามพร้อมเด้อพ่อเด้องามอยู่ที่แนวทางก็งามอยู่
นี่เลขทูบตัวนี้เลขทูบหก อืม
เอาค่ะเบิ่งน้ำกันนะคะเลขคำนวณนะคะขวดนี้นะคะ เอาเลข เอฟ ซี ล่อค่อยเรียกร้องหลายเลขบ่มาน้ำกันนี่นะพ่อมักคักกะซั่น
โอ้โหมากัด
<laughs> มักคักกะซั่น เอฟ ซี ว่า
บ่มาอีหลีเนาะ
ว่าเลย
ว่าบ่มาก็บ่มาอีหลี
เอางวดนี่เด้นี่เด้ไม่มาด้วยกัน
เอาเอา ไม่มาด้วยกัน
ให้ซีให้ซีตัวไม่มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกัน
ศูนย์เก้าสามสองนี่บ่พ่อ
แต่ว่า อืมดับศูนย์
ดับศูนย์บน
อืมงวดนี้ดับ
อ่า มาแล้วดับศูนย์บน เอาจับไว้จับไว้ก็นี่
บ่ต้องซื้อบน
ดับศูนย์บนเดี๋ยวฉบับจะเขียนตัวยังไงให้เด้อ เอฟ ซี
ครับ
ดับบนนะคะศูนย์ตัวเดียว ดับทุกหลัก
เพราะว่าแนวทางพ่อเขียนใส่คุณพ่อเขียนตัวน้อยนะครับต้องได้มาอ่าโลเนียลใหม่นะครับ
ดับศูนย์บน
นี่บ่พ่อศูนย์เก้าสามสองนี่บ่มาน้ำกัน
อ่า บ่มาด้วยกัน
อ่าไม่มาด้วยกัน
เอาครับเอา
บนล่างนี่เนาะพอเนาะ
เออบ่มาเนาะ
เอาครับมาติดตาม
บน
เอฟ ซี แห่งเรียกร้องมาหลายพ่อยันบ่มาติดตามแนวทางให้พ่อก็มาอยู่ เอฟ ซี บ่ค่อยพ่อกัน
บนล่างเลยเด้อค่ะบ่มาน้ำกันนี่เป็นบนล่างเลย
เรียกวิ่งห้า
มียังก็ศูนย์เก้าสามสองบอก
อืม
ศูนย์เก้า สาม
ไม่จับไม่มาด้วยกันไม่จับคู่เลย
สอง อืม
ครับ
วิ่งนี่บนล่างบ่ค่ะ
วิ่งบนล่างละหา
วิ่งบนล่าง
วิ่งห้ารองหก
โอ้ งามแต่เนาะบานนี้สี่
แต่ว่า ก็ เข้าไปแคบลงไปเลย
เด่นหาร่องหกเนาะ
อ่า
ครับ
ปล่อยไปเลยจับคู่ไปห้าสอง
ห้าสองนานมาแล้ว เอฟ ซีคืองามเถอะบัดนี้
ห้าสองห้าสอง ห้าหก
ห้าหก โอ้เลขวิ่งมากันได้เนาะค่ะ
เป็นไง หกสาม
หกสาม
อืมเขาว่าตัวนี้
ครับอืม
เมื่อกี้เนี่ยถึงก็ลงไป
ครับ
อืม
อ่า
เอาสามตัวเท่านั้นที่เด็ดเลยครับเลขถูกนี่แหละ
อืมอ้าวเด็กที่
เอาเอาซ้ำนี่บ่เด็ดเด็ด
อ่าทำนั่นละ
ตัวอื่นมาให้
บ่บ่ให้
ให้ตัวเด็ดพ่อ
เด็ดคอ แต่ว่าอยากให้กันไว้อยู่หกสิบเอ็ด
กันหกหนึ่ง
อืม ตัวเดียวมัน
อืม
ตัวกันหกหนึ่งอ๋อ
พอ พอสำนั่นละ
หกหนึ่ง
ครับเลขทูบ
เลขถูกนะฝากเลขถูกน้ำหามันแม่นเนาะ
อ่าเอาเลขทูบนำอ่าแม่นครับ
เพราะว่าวันที่แล้วแตกเลขถูก
แตกเลขถูก
สามตัวตรงเลยสี่หนึ่งหนึ่งโอ้คือแม่นครับพ่อได้เท่าไรก็แสนกว่า
อืมแสน
อ่า
แตกสองร้อย
โอ้ครับพ่อได้แสนกว่างวดนี้ก็งามอยู่ที่พ่อ
หกแปดหนึ่งเนาะ
หกแปดหนึ่ง
หกแปดหนึ่ง
อ่านี่พ่อตัดให้พร้อมเลยมีหนึ่งแปด
ให้ให้ซื้อหนึ่งแปด
ซื้อซื้อซื้อตัด
หนึ่งแปดหกหกแปด
เออซื้อกระเป๋าแต่แค่
โอ้กลับเอาเนาะบ่มีนี่แหละ หนึ่งแปดหนึ่งหกนี่แหละ แล้วก็หกแปด
เออทำนั้นละเออ
ครับ
เอา
อ่าครับเดี๋ยวเตรียมแคปหน้าจอเด้อครับ เอฟ ซี นะครับตอนนี้ก็ อาชบาเขียนสีแล้วแล้วเตรียมแคปหน้าจอเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นเตรียมสมุดปากกาครับ มาตามแล้วมื้อนี้ได้แล้ว
ฟันไปค่ะพ่อฟันไปงวดนี้พ่อฟันดีบ่ งวดที่แล้วฟันว่าหยังก็เฮือฟัน ฟันได้ป่าบ่เฮือได้หยัง งวดที่แล้ว
ฝันฝันดีอยู่ฝันดีอยู่เมื่อคืนก็ ฝันว่า ตอนต่อต่องวดเนาะต่อต่อเลขออกสี่หนึ่งแล้วฝันว่าจะไปใส่ปลาไหล
ค่ะ
โอ
ทิ่มลงไปที่แรกมันบ่กินบัดดึงทิ่มลงไปที่ที่สองดึงขึ้นมาตรงไงปลาไหล
้ โอ
อืมฟันว่าได้แล้ว
้
ฝันว่าได้ปลาไหล
อ่า เอฟ ซี ฟันว่าได้แล้วเด้อ
ครับ
พ่อฟันดีนี่เขาสุงวดนะคะพ่อเลขพ่อเขามานี่หลายงวดติดแล้วเด้อ
อ่าครับเตรียมแคปหน้าจอครับ นี่เป็นแนวทางนะครับ ของคุณพ่อเฮา
เอาบน
ข้างล่างนั้นเป็นเลขทูปเด้อครับ
ฝากฝากเลขสามตัวก็เจ้าในบนเฮาเนาะเลขบนสำหรับบน
โอ้ครับ
โอ้ฝากเลขสามตัวตัวได้ค่ะ
ตัวเดียว
ไหน
เจ็ดห้า เจ็ดห้าสองเฮาเน้นตัวนี้ เน้นตัวนี้เฮา
เออเอาคุณพ่อมี
เน้นตัวนี้บ่ค่ะ
อ่าตัวนั้นเน้น
เออลืมเน้น
ชุดสามตัวไทยตัวเดียวคือเจ็ด
เจ็ดห้าสอง
ห้า สอง
เอาตัวแดงจึงครึ่งบ่คือหมู่
ตัวมันสิออก
เอาครับนี่ครับ เอฟซี เอา
แต่ว่าชุดของพ่อนี่เป็นชุดบนล่างเด้อค่ะสามารถซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะ เอฟ ซี
ครับเอา แคปหน้าจอนะครับ เลขทูป ของคุณพ่อเฮาครับ หกแปดหนึ่งเด้อครับ เอฟ ซี ตันเลนเอาหกแปดหนึ่งนะครับพอจับมาให้อยู่ครับหนึ่งแปดหนึ่งหก หกแปดนะครับอ่าพิจารณาเอางวดที่แล้วแตกตรงๆสามตัวสี่หนึ่งหนึ่ง คุณพ่อแกนได้ไปแสนกว่าบาทนะครับ เลขที่ไม่มาด้วยกันครับบนล่างศูนย์เก้าสามสอง นี่คือบ่มาน้ำกันบ่พลาดเนาะพ่อ
บ่ค่อยพลาดดอกคันว่าดับ
ดับศูนย์บน
ดับหนึ่ง
นะครับเอสซุยศูนย์นี่
อยู่ทุกงวดที่มาตามนะคะ
อยู่ทุกงวดครับ
ดับตัวเดียวนะคะหลักสิบหลักหน่วย
ครับนี่ก็น่าติดตามคือกันเลขที่ไม่มาด้วยกันนี่
บ่ขีดจัก
ครับ ศูนย์เก้าสามสองบ่มาน้ำกันเด้อ เอฟ ซี พิจารณาเอาเป็นแนวทางฝากตอนนะครับ ของคุณพ่อเซียนแก่นเฮา วิ่งบนล่างห้ากับหกนะครับคุณพ่อเด่นไปที่ห้าล่องหก หลักการแนวทางมีสามคู่เขียนๆนะครับ เอฟ ซี มีห้าสอง ห้าหก หกสาม คุณพ่อเด่นไปห้าสองนะครับแล้วก็ตัวกันหกหนึ่ง สุดสามตัว เจ็ดห้าสองเอาชัดเจนนะครับ
แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ
แคปหน้าจอไว้ครับเป็นแนวทางฝากตอนกัน
พ่อกับฟันดีอยู่เด้อค่ะ เอฟ ซี ฟันว่าได้ปลาไหลอยู่
ครับคุณพ่อฝันดีอยู่ครับฝันว่าได้ไปใส่เบ็ดปลาไหลอยู่ว่าซั่นได้หลายพร้อมคุณพ่อว่านะครับคันคุณพ่อฝันแบบนี้ แนวทางเข้าแล้วนะครับอยู่แล้ว อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณคุณพ่อครับที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องได้มีโชคมีลาภกันอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณครับพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ